เกิดปีพ.ศ. 2541 เองนะครับยานิสาสุทธิสนตัวเล็กนิดเดียวครับ ช่องว่ายที่ 1 ทางด้านบนของจอภาพนะครับช่องว่ายที่ 8 อยู่ทางด้านล่างสถิติทำเอาไว้โดยเบญจพรศรีพนมทรจากกรุงเทพมหานครทำไว้4นาที 25.30 วินาทีเมื่อปีที่แล้วในการแข่งขันที่มะขามหวานเกมปล่อยตัวลงมาแล้วครับ สำหรับ400 เมตร หญิงฟรีสไตล์นะครับ8เที่ยวครับไปกลับ ใช้เวลา ไม่ถึง5นาทีสำหรับการแข่งขันในรายการฟรีสไตล์400 เมตรหญิงนะครับคงต้องดูยาวๆครับดูว่าปอดใครจะ ทนกว่ากันนะครับหรือว่านานกว่ากันเพราะว่าการว่ายฟรีสไตล์นั้นถือได้ว่าเป็นท่าที่บอกอยู่แล้วครับเป็นท่าที่ฟรีสไตล์จะมีความเร็วสูงสุดนะครับ ผ่าน50 เมตรแรกไปแล้วครับในช่องว่ายที่4ลีลาฮอตสันจากเชียงใหม่ครับกลับตัวมาเป็นผู้นำนะครับ มุมภาพนั้นต้องดูในตรงกลางเนี่ยครับจะเห็นชัดเจนครับหมวกสีดำนะครับ จากเชียงใหม่ครับขึ้นนำในขณะนี้ครับทำเวลาในรอบคัดเลือกเข้ามาดีสุดด้วยนะครับทำเวลาเข้ามา4นาที 37.34 วินาทีครับสำหรับลีลาจากเชียงใหม่ จะเข้าสู่100 เมตรในการกลับตัวของฟรีสไตล์ ช่องว่ายที่6นะครับตามมาเป็นอันดับ2ชวิสาหงษ์ฤทธิพันธ์จากเชียงใหม่เหมือนกัน กลับตัวไปแล้วครับช่องว่ายที่4กับช่องว่ายที่6เชียงใหม่ทั้งคู่ครับนำอยู่1และ2แหมเสียดายนะครับอาจจะได้ดูรายการเดียวก็ท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าเรามีภารกิจอยู่นะครับ ในการถ่ายทอดเสร็จได้ทอดสดการเสด็จพระราชดำเนิน ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เข้าสู่150 เมตรครับลีลาฮอตสันจากเชียงใหม่ยังนำอยู่ครับตามมาเป็นอันดับ2ชวิสาหงษ์ฤทธิพันธ์จากเชียงใหม่เหมือนกันครับในช่องว่ายที่6กลับตัวไปแล้วครับลีลาชวิสากลับตัวตามมาหมวกสีดำทั้งคู่นะครับอยู่ในชุดสีดำทั้งคู่เลยครับ ไม่แน่ครับต้องดูชวิสาหงษ์ฤทธิพันธ์ครับ รอบคัดเลือกทำเวลาเข้ามา4นาที 44.83 วินาทีนะครับ กำลังไล่ตามลีลาเชียงใหม่ทั้งคู่เลยครับ กรุงเทพมหานครนั้นก็มีอยู่2เงือกสาวเหมือนกันที่ลงทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับ จะเข้าสู่ครึ่งทางครับ แต่ขอบสระจะเป็น200 เมตร และยังเหลืออีก4เที่ยว ลีลาฮอตสันจากเชียงใหม่กลับตัวไปก่อนครับตามมาด้วยชวิสาหงษ์ฤทธิพันธ์เหมือนเดิมนะครับ เอาเลยครับต้องดูครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ถือได้ว่า2คนจากเชียงใหม่นี้นำขาดนะครับ นำค่อนข้างขาดทีเดียวทิ้งห่างอันดับ3น่าจะ เป็นหลายๆช่วงตัวครับเนี่ยครับ อันดับ3นี่ยังแย่งชิงกันอยู่เลยครับน่าจะเป็นช่องวิ่งช่องว่ายที่7เอมิกาหิมะทองคำจากกรุงเทพมหานครนะครับมาเป็นอันดับ3กลับตัวไปแล้วครับ เข้าสู่300 เมตรนะครับจะเข้าสู่350 เมตรต่อไป ลีลาฮอตสันจากเชียงใหม่ครับ แล้วครับดูครับสโตรกยังดีอยู่นะครับจังหวะการว่ายดูเหมือนจะเร็วขึ้นด้วยครับ จะเข้าแตะขอบสระที่300เมตรและจะเหลืออีก2เที่ยวครับ เข้าสู่100เมตรสุดท้ายสำหรับลีลาฮอตสันนะครับ ตามมาด้วยชวิสาหงฤทธิพันธ์ในเชียงใหม่เหมือนกันครับ100เมตรสุดท้ายครับไปแล้วครับนี่กำลังยังไม่ตกครับดูจังหวะการดึงสโตรกของเธอนะครับ เป็นจังหวะสม่ำเสมอนะครับไม่ได้ตกลงมาเลยครับ แล้วดูเหมือนว่าในช่วงท้ายๆน่าจะดูในช่วง50เมตรน่าจะมีแรงพอที่จะ สปรินต์ แล้วก็ดึงสโตรกได้เร็วขึ้นนะครับ สถิตินั้นอยู่ที่4นาที 25.30 วินาทีนะครับกลับตัว50เมตรสุดท้ายไปแล้วครับลีลาฮอสันจากเชียงใหม่ ตามมาด้วยชวิสาหงฤทธิพันธ์จากเชียงใหม่เหมือนกันแล้วก็เอมิกายิมาทองคำจากกรุงเทพมหานครในอันดับ3ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ1 2 3ไล่เรียงกันมาครับ ดูช่วงท้ายครับตอนนี้เธอไม่ได้สู้กับเพื่อนร่วมทีเพื่อนร่วมสระที่แข่งขันกันอยู่ในขณะนี้นะครับกำลังจะสู้กับสถิติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่เบญจพรศรีพนมทรนั้นทำเอาไว้ครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับกำลังจะเข้าสู่การแตะขอบสระของลีลาฮอตสันจากเชียงใหม่5เมตรสุดท้ายแตะขอบสระครับเดี๋ยวต้องไปดูเวลา อันดับ2ก็เป็นของชวิสา จากเชียงใหม่เหมือนกันอันดับ3น่าจะเป็นของเอมิกาหิมะทองคำจากกรุงเทพมหานครครับ ต้องเหลือบดู scoreboard นิดนึงครับแหมมองสีหน้าอย่างนี้อาจจะยังไม่ทำลายสถิติของทางด้านเบญจพรศรีพนมทรนะครับถ้าไม่งั้นน่าจะดีใจมากกว่านี้ครับ ดูผลนิดนึงนะครับ ต้องดูผลนิดนึงนะครับ แล้วตอนนี้ มารอเวลานิดนึงครับ ว่าสถิติของเธอนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือได้เหรียญทองแน่นอนนะครับสำหรับลีลาฮอสันจากเชียงใหม่เหรียญเงินน่าจะเป็นเหรียญเงินเป็นของชวิสาหงฤทธิพันธ์จากเชียงใหม่นะครับแล้วก็เหรียญทองแดง เอมิกาหิมะทองคำจากกรุงเทพมหานครนะครับเวลายังไม่เป็นทางการขึ้นมาแล้วนะครับ4นาที 28.55 วินาทีครับเหรียญทองแน่นอนครับแต่ว่าไม่ทำลายสถิติ ครับท่านผู้ชมครับก็ถือได้ว่า ได้ดูกันน้อยนิดหนึ่งสำหรับการแข่งขันว่ายน้ำนะครับ
ค่ะ ยังไงก็มาติดต่อมาติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าเรายังคงมีกีฬาให้ชมกันนะไม่ว่าจะเป็นเรือพายแฮนด์บอลแล้วก็ว่ายน้ำนะคะพรุ่งนี้เริ่มต้นแต่เวลา
ครับ ครับ ครับ
15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันสุพรรัตน์วัฒนำรงค์พร้อมคุณรณฤทธิ์บุญพรหมพร้อมทีมงานนะคะทุกคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ รณฤทธิ์ครับครับ สวัสดีครับ
พวกเรามารวมกันแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 27 Uttaradit Games Uttaradit Games เกมชิงชัยเยาวชนไทยใครเป็นหนึ่งวันข้างหน้าที่จะมาถึงคือเกียรติ